สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกับช่องแม่วี Channel นะคะ วันนี้แม่วีจะพาท่านผู้ชมมาดูต้นไม้สวยๆงามๆยามเช้านะคะ ก็เชื่อกันว่าถ้าปลูกต้นไม้ประดับที่เป็นมงคลไว้กับบ้านนะคะ จะทำให้ผู้อยู่อาศัยมีโชคมีลาภนะคะ เงินทองไหลเข้ามาเทมาค่ะ ต้นไม้ยามเช้าอากาศยามเช้านะคะ สดชื่นค่ะ คลายร้อนได้นะคะคุณผู้ชม โอ้นี่ค่ะ ต้นรวยไม่รู้เลิกนะคะ เชื่อกันว่าถ้าออกดอกนะคะ จะมีโชคมีลาภค่ะ เงินทองเข้ามาค่ะ นี่ค่ะ ออกดอกนี้นะคะ ต้นโป๊ยเซียนก็มีนะคะ อันนี้สีแดงค่ะ ค่ะคุณผู้ชมต้นไม้ชนิดนี้นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับพวกนี้นะคะ จะอยู่ในร่มที่แดดรำไรนะคะ จะไม่ให้ถูกแสงแดดเยอะนะคะ นี่ค่ะ เราที่มุงนะคะ แสงแดดรำไรนะคะ ข้างๆก็จะมีต้นขนุนด้วยนะคะโอ้ลูกดกมากเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ หนวดฤาษีนะคะ นี่เขาเรียกว่าเข้าฤาษีค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ค่ะ ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์นะคะสองต้นนะคะ ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ เป็นสิริมงคลค่ะ ต้นไม้สวยๆงามๆนะคะท่านผู้ชม ค่ะ ชมดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ อันนี้ ต้นกระบองเพชรค่ะ ไม่รู้เขาเรียกคอนโดนางฟ้าหรือเปล่านะคะ นี่เลยค่ะ บันไดสวรรค์นะคะ ดอกไม้สีสวยค่ะ ดูแล้วทำให้เราสดชื่นนะคะ รวยไม่รู้เลิกค่ะ นี่ก็มีสระน้ำมีบ่อค่ะ บ่อเลี้ยงปลาค่ะ บ่อเลี้ยงบัวนะคะ ในดอกบัวสวยค่ะ อันนี้ก็เลี้ยงปลาด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ สดชื่นไหมคะท่านผู้ชม หากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้แม่วี Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ